คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันอยู่นะคะแต่ว่าณเวลานี้ค่ะก็เริ่มมีพี่น้องประชาชนเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครกันแล้วนะคะ ไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครราชสีมาแห่งที่สองหลายคนทยอยเดินทางมารอซื้อตั๋วเดินทางกลับกรุงเทพและจังหวัดทางภาคตะวันออกโดยมีประชาชนขนสัมภาระกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็สิ่งของอื่นๆมายืนรอต่อคิวซื้อตั๋วโดยสารกันเป็นจำนวนมาก
ส่วนที่ถนนเลี่ยงเมืองสาย สองศูนย์สี่ เป็นจุดทางขึ้นมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ คนก็เริ่มทยอยเดินทางกันเหมือนกัน พอไปถึงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบแปด ตัดกับถนนสาย สองศูนย์หนึ่ง สีคิ้วชัยภูมิ ก็มีรถที่มาจากชัยภูมิและด่านขุนทดมาสมทบนะครับ ทำให้มีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้น และเมื่อผ่านเนินลำตะคองมาลงพื้นที่ตำบลหนองสาหร่าย เป็นทางออกร่วมกับถนนมิตรภาพครับ รถเนี่ยมีการชะลอตัวเลย มีรถค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังถือว่าเคลื่อนตัวได้ดีนะครับ ขณะที่บางส่วนใช้ถนนสาย สามศูนย์สี่ เดินทางผ่านไปทางอำเภอวังน้ำเขียว มุ่งหน้าจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อเข้าสู่ภาคตะวันออกครับ
ส่วนถนนสายเอเชียเส้นทางกลับจากภาคเหนือประชาชนบางส่วนก็เริ่มทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะเพื่อเลี่ยงรถติดในวันพรุ่งนี้ทำให้การจราจรบนถนนเอเชียตั้งแต่เขตอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองจนถึงเขตรอยต่ออำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีปริมาณรถมากเต็มทุกช่องทางใช้ความเร็วได้ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าตลอดทั้งวันนี้จะมีปริมาณรถเพิ่มมากขึ้น